สวัสดีค่ะ พบพ้อกันช่องป้านาง <laughs> เวทีมวย เวทีมวยอยู่ในซุ้ม กรงนะไปขังดีดี้ ดีดี้รู้สึกว่าจะซนมาก ตอนเนี้ย ทุกวันเนี้ยดีดี้จะซน จะดื้อจะซน ดีดี้นี่สิแล่น บ่เบิ่งนั่นเบิ่งนี่เลยค่ะ ย้านอยู่ ย้านแล่นออกถนนแล้วรถตำนี่ย้านค่ะ คือถ้าปล่อยเนี่ย โอกาสเป็นไปได้สูงนะคะ แล้วสิให้เฮามานั่งเบิ่งตลอดเวลาเป็นไปบ่ได้ค่ะ เพราะว่าเฮาก็ต้องมีเวียกมีงานนะคะ เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเรื่องนั้น คือถ้าจะขังไว้ตลอดมันก็สงสารอีก หลายอย่างค่ะ บางทีมันก็นะ อย่างที่เข้าใจกันนะคะ <laughs> ซุ่มสิปีน มื้อนี้พี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย หรือว่าทางไกลก็เริ่มเดินทางทยอยกลับฮอดบ้านนะคะ กลับมาก่อน บ่รู้ว่าลูกชายป้านางสิมาบ่ เจ้าวดนะคะ วด สลาวด สิมาฮอดหรือเปล่า สิมาบ่ ว่าซั่นเถาะ ถ้ารถติดบ่ฮู้ว่าน้องสิมาบ่นะคะ เดี๋ยวดูก่อน ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่เขา เอาที่ลูกเราสะดวกสบายนะคะ เอาที่ลูกสะดวก มาก็ได้ ไม่มาก็ได้ เอาที่น้องสะดวก วันนี้ก็เดี๋ยวจะเตรียมแพ็คเสื่อแล้วค่ะ เดี๋ยวทำกับข้าว ทำกับข้าวเสร็จก็จะจัดการเรื่องอาหารของเด็กนะคะ แก๊ง4ขา <laughs> หมูต้องเล่นกับบุญรอดค่ะ จั่งสิสมกัน จะไปเล่นกับดีดี มือใหญ่ๆ จกตาเอา ตาสวดๆ เนี่ย นั่นๆๆ เริ่มจะฮ้ายให้กันละ เริ่มโมโหให้กันละ เดี๋ยวจะแยกย้ายละ เริ่มสิเล่นกันอีหลีนะ เล่นไปเล่นมาจะฮ้ายให้กันอีหลีอะ เดี๋ยวออกกันค่ะ แยกก่อน แยกออกละ เล่นนานไม่ได้ หมูจะเป็นลม เล่นนานไม่ได้ เล่นนานบ่ได้ เดี๋ยวจัดการบักหมู บักทาซานลงมาหยังนี่ บักทาซาน ทาซานหมู อึ๊บ อย่าลงมานะ ตีก้น ห้ามลง <laughs> ห้ามลง กระโดดโยนลงรถ เบิ่ง เสือกยาวไป เขามาห้ามลง บ่แม่นว่า บ่ได้บอกว่าลง ฟ้าวลง อึ๊บ เดี๋ยวจัดการก่อน <laughs> บ่ยาก บอกว่าห้ามลง บ่แม่นว่าให้ฟ้าวลง ว้า ซ่างเป็น บอกกับเด็กน้อยบ่ยากเด้ค่ะ เด็กน้อยมันคาแต่เล่นเด้ คาแต่เล่น ป้านางจำได้ว่า พ่อกรรชัยว่าช่วงเทศกาลนะ เขาก็จะสนุกสนาน เขาก็จะไม่ค่อยดูช่องเรา ถ่ายอะไรก็ไม่ค่อยมีคนดู ช่วงเทศกาล แม่นซั่นบ่ บ่รู้เลยค่ะ ป้านางเปิดช่องยังไม่ถึงปีเลย ก็ยังไม่รู้ แต่พ่อกรรชัยเพิ่นว่า FC เขาบ่ค่อยเบิ่งคลิป เขาคาแต่ม่วนนะคะ ดูปลา ดูปลา เขาคาแต่ม่วน เขาคาแต่เล่นสนุกสนานกับเทศกาลนะคะ แต่ป้านางก็เชื่อว่า มันสิต้องมีคนกลับมาเบิ่งเฮาแน่ ในปลานะคะ เดี๋ยวมื้อนี้มีแดดก็สิปล่อยน้ำจากโซลาร์เซลล์ลงอีก มื้อวานปล่อยลงอยู่ แต่ว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นนะคะ แล้วก็เพิ่นใช้น้ำหลายทางค่ะ มื้อวาน แล้วก็ทีมช่างนะคะ ก็ฟ้าว แต่ไม่ใช่ค่ะ อันนี้น้ำจากโซลาร์เซลล์ต่อลงสระนะคะ แต่พอดีมันมี มันถอยรถเข้าถอยรถออก เพราะใช้น้ำจากท่อโซลาร์เซลล์นะคะ ก็วางท่อรถก็จอดหลายคันนะ ถอยเข้าถอยออก คือเอาเป็นว่า เดี๋ยววันนี้ถ้ามีแดดก็ลุงเดียก็น่าจะต่อน้ำลงอีกนะคะ เพื่อให้ปลาได้น้ำใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข เฉลิมฉลองกับเทศกาลนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยในการเดินทางทุกเส้นทางค่ะ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ถึงบ้าน ถึงคนที่เฮาฮักนะคะ กลับมาชาร์จแบตที่บ้าน ก็ขอให้ทุกคนใช้เที่ยวให้สนุก มีความสุขกับครอบครัวนะคะ ทีมหลังบ้านไม่เป็นไร เราเกิดมา คือเรารู้ว่าเรามาอยู่ตรงทุ่งนาเนี่ย ตรงจุดเนี้ย เราต้องเสียสละแล้วล่ะ เสียสละความสุขที่ว่าบ่ได้ไปม่วนไปเลาะกับหมู่นะคะ กับพี่กับน้อง ช่วงเทศกาลก็บ่เป็นหยังค่ะ ผู้ใดคิดฮอดก็มาเล่นนำทีมหลังบ้านเด้อค่ะ มาพบมาพ้อกัน มาให้กำลังใจทีมหลังบ้านนำเด้อ ทีมรถตู้แล้วก็อีหล่าก็ไปสู้กับงาน มื้อนี้ไปเที่ยวสงกรานต์ทางพุ้นค่ะ อีสานเหนือเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆ ให้ดู FC ได้ดู ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ป้านางเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้ตลอด ก็คือคนเจ็บคนป่วยที่ <coughs> บ่ได้ไปไสมาไสนะ คนเจ็บคนป่วยที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ ตรงนี้ก็คือให้กำลังใจนะคะ รักษาตัวอยู่โรงพยาบาล ก็ให้หายไวค่ะ ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งคนป่วยและคนไปเฝ้านะคะ เราจะให้กำลังใจกันแบบนี้ไปตลอด แล้วก็มีความหวังค่ะ ให้ทุกคนอยู่แบบมีความหวัง ไม่ต้องท้อนะคะ ไม่ต้องท้อกับชีวิต ทุกวินาทีที่เฮายังได้อยู่ได้เห็นโลกสวยๆ ก็คือเป็นรางวัลล่ะค่ะ ให้มีความหวังค่ะ ทุกวินาทีมีความหวังเป็นไปได้หมดนะคะ ทุกวินาที สู้ๆ สู้ๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ช่องป้านางเป็นกำลังใจให้มากนะคะ เป็นหยังจั่งได้เว้าวกมาเรื่องแบบจั่งซี้ เพราะว่า <coughs> เข้าใจหัวอกคนที่นอนป่วยอยู่โรงพยาบาล เข้าใจหัวอกคนไปเฝ้า เข้าใจเบิดค่ะว่าชีวิตยุ่งยากขึ้นเยอะ นี่แหละค่ะ ถึงว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่ทุกคนก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ เป็นหยังก็ตามก็สู้ให้ถึงที่สุด ทุกคน ทุกคนเกิดมามีโรค มีภัยอยู่แล้ว แล้วแต่ไผสิจับสลากได้โรคใดเด้อค่ะ แล้วแต่เนาะ จับสลากได้โรคใดก็เอาโรคนั้นล่ะค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ สู้ๆ ทีมหลังบ้านเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมแพ็คเสื้อนะคะ เดี๋ยวอาบังต้องเริ่มเร็วๆ เลยนะ อาบังนี่ต้องเริ่ม บ่แม่นมาฮอดจะแพ็คจะแพ็คก็ต้องเบิ่งรายชื่อว่าคนนี้สีใดไซส์ใดจั่งซี้นะคะ แล้วก็เลือกไว้ เลือกไว้ เนี่ยค่ะ มีแพ็คเสร็จแล้วก็เอาออกมาแก้ไขใหม่ก็มีนะ ทุกอย่างค่ะ อยู่ที่ไหนแล้วมีความสุขก็อยู่ สุขมากสุขน้อยก็อีกเรื่องหนึ่ง ที่สำคัญคนคิดต่างเนี่ย ป้านางชอบดูคนคิดต่างนะ มักเบิ่ง มักเบิ่งแบบเงียบๆ นะ คนคิดต่างกับคนคนเก่า แต่ว่ามีเหตุการณ์ต่างๆ เฮ็ดให้คนคนเก่าบ่คือเก่าจั่งซี้ ป้านางชอบสังเกตนะคะ สังเกต คิดว่า เราไม่ต้องไปบอก ไปพูด ไปสอนอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างเขาจะเรียนรู้ชีวิตของเขาเองนะคะ จะเรียนรู้ชีวิตของเขาเองว่า ทุกอย่างคือความไม่แน่นอนของชีวิต แต่สำหรับเฮาคือ ไม่ต้องอะไรมาก บ่ต้องอิหยังหลายเลยกับชีวิต บ่ต้องค่ะ บ่ต้อง เพราะว่าเฮาผ่านจุดนั้นมาแล้ว แล้วเฮาเลยรู้ว่า บ่ประมาทดีที่สุดค่ะ นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ